เขาจะรู้สึกยังไง อืม
ก็สวัสดีครับอยู่ผมหนุ่มนายชายโสดอายุ 30เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เฟโนโรมนะครับผมเกมนี้มาสอนในเกมเลยนะครับผม วิธีหยิบเฟโนโรมยังไงนะครับผมมาเดินตามพี่เลยเดี๋ยวเกมนี้จะไม่ค่อยตัดนะจะตัดได้น้อยที่สุดนะครับผม เกมนี้กดมา3คนนะครับผมมากับเลือกกดมา2นะครับผม3ดิธนับกูด้วยนะครับผมกดมากับลิเลียกับน้องลิกเตอร์นะครับผมกูหลอนอะไรเนี่ยกดมา3คนนะครับผม อ่ะมาดูกันเลยนะครับผมเกมนี้เจอกับม้าเนาะ3 เม็ด100 บาทนะครับผม ง่ายๆสู้กับหมายากหรอก สู้ไงพี่นี่ไงพาเพื่อนมาลุมนะครับผมไม่มีปัญหา 2-1ไงอ้าวพุ่งมาแล้วโดนนะ อันดอกออกข้างครับผมหมารอดครับ ไม่สมควรรอดอะช็อตนี้จริงๆนะเว้ย เราเล่นกับ off เลยก็ได้นะผม2 ทีเดี๋ยว warp ไปก็ได้ไม่มีปัญหานะข้างบนนะ วิธีการเดินกดนะครับผมบางคนเล่น carry เขาไม่เข้าใจนะ พิมพ์บ่นและ1 นาทีพิมพ์บ่นและ จะบ่นทำไมป้อมยังไม่แตกง่ายหรอก นะครับผมตังเสียทีด้วยนะ อันนี้ก็อยู่ได้80นิดๆนะครับผม80 ดาวนะครับผม ถ้าจะหยิบฟอร์เรนโลมนะครับผมพี่ไม่แนะนำให้หยิบนะ ยกเว้นทีมตรงข้ามจะเป็นพวกเอนโซ พวกอลิสนะ พวก ยังไงอะ ตัวลำง่ายๆหน่อยนะครับเราหยิบมาได้แก๊กเราก็หยิบได้นะทีมตรงข้ามเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเราหยิบได้นะฟอร์เรนอ่ะ มันไม่ได้หยิบได้ทุกเกมนะครับผมเพื่อจะเล่นยากนะ มันหยิบได้เป็นบางเกมนะครับผม เราเดินไปก็จะเป็น2 นาทีพอดีนะครับผมมังกรเกิดเนาะ เรียบร้อยแล้วอ้อยกูเล่นแล้วหาเวล4ก่อน น่าจะได้ไฟน่าจะได้มังกรนะครับผม เฮ้ยมาโดดมา อ้อยสวย ได้มังกรแล้วมั้งอย่างเงี้ย ประมาณนี้ผมเดี๋ยวรับน้องลิเลียก่อนเผื่อโดนปิด ไม่โดนด้วยไม่ได้แก๊กวะ
อืม
เดี๋ยวจะเดินแบบยาวๆให้ดูนะครับผมไม่ค่อยตัดนะเดี๋ยวจะไม่ค่อยตัดนะ จะตัดช็อตที่มันไม่จำเป็นออกนะครับผม มาได้ dark นะ ช็อตนี้มาทำดีนะครับผม เอาได้น้อง สวยบัว175 บาทครับผมสำหรับโกวิล่าของเรา แต่จะดึงเขาใช่ไหมล่ะ ดึงไม่ได้หรอกติด iron body อันนี้แก๊กอยู่กลางนะครับผมเราสามารถเล่นแวนได้นะตามความเป็นจริงเนี่ย แต่ผมไม่มี ulti เดี๋ยวรอแป๊บนึงตามความเป็นจริงเนี่ยผมใส่นะแวนเนี่ย เพราะเราอยู่บน3เลย เนี่ยไอเนี่ยได้เนี่ย โดนดึงกับเพื่อน อ้ออยู่หลังโอเค สวยไอเนี่ยไม่รอดแล้วไม่มีคนจ่าย damage ให้ แก๊กมันแพ้เราต้องขึ้นทั้งร่องอะครับผม หยิบได้ฟอร์เรนมันหยิบ roam ได้นะ แต่ถ้าพวกเจอ damage หนาๆหน่อยมันไม่ roam ไม่ค่อยได้มันยืนไม่ไหวครับผม rune tank ก็ยืนไม่ไหว ถ้าเจอพวกแรงๆหน่อยอะ ต้นเกมคิกซี่อย่างเงี้ยคิกซี่กลางเงี้ยแล้วก็มาจ้า off อย่างเงี้ย คีล่าอย่างเงี้ยยืนไม่ค่อยไหวหรอก เฮ้ยโดนนั่นเนี่ย สวยบัว แก๊กต่อดิ เอาเฮ้ยดอกหาย เรียบร้อย เอ้ยบัวกูรอดปะเนี่ย รับหน่อย ตอนนี้มันเราก็มาเล่นบนนะ บนสองนะจริงๆเราเล่นได้เนี่ย อ้อยมาอ้อยไหวเพื่อนกูไหวกูไหวเพื่อนกูไหว และโอ้โหขาติอ้อย มันเอิ้นไอ้แกมัน แวนซอยกูอยู่ ผ่านกันเข้านะครับผม ผมไม่มีดอกอะนะ เพราะผมคิดว่าอ้อยไหวอยู่แล้วเมื่อกี้ แวนต้นเกมไม่เท่าไหร่นะ ยังไม่เท่าไหร่เขาไม่มีตัวยืนคือจบแล้ว จริงๆฟอร์เรนแปะ ulti โดนคือมันตายไปแล้วครึ่งตัวแวนอะตายไป70%เลยนะต้นเกมอะ ถ้าเงินเท่าๆกันเงินทรงๆอยู่เนี่ย บัวอยู่บนนะเมดเราอยู่บน โจกโดนหรือเปล่าวะ โจกโดนหรือเปล่า คีล่าอยู่ล่างอะเอ้ยได้คีล่าด้วย เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
มัน
Kryptonite desires set my heart afire.
รอครับผมรออ้อยเข้านะเนี่ยอ้อยจะเล่นเราก็ลำเลย แกฟิกเกอร์ป่ะ เราคำแบนให้ แบนฟิกนะบัว ไหวไหม บัวโป๊กสองเข้าไปขวนดีสวยแลกกันไม่เป็นไร ได้อยู่แต่เสียชัดดาวว่ะไม่เป็นไร เกมไม่ได้ตามขนาดนั้นนะครับผม น้องกูโดนมาไล่แล้ว เล็ก ไปไหม ไม่น่ารอดว่ะ อันนี้เครื่อง 3,500เนี่ยมาเนี่ย <laughs> โจ๊กเกอร์โดนฮุกโจ๊กไอ้เหี้ยมันแรงอะกูวิล่า มาฟิก โอ้ไม่ไหวแล้วเนี่ยชิบหายแล้วต้องไปแล้วต้องไปแล้ว แต่ถ้าโรมอะ เรากัน carry ไม่ค่อยได้หรอกกัน carry เหม็นไม่ค่อยได้นะครับผมถ้าฟอร์เรนอะ มันตัวชนอยู่แล้วอะ กันอยู่หรือเปล่าวะป้อมเนี้ย โอเคเขาไม่ขึ้นต่อนะ ขึ้นต่อน่าจะยากอยู่อะ น่าจะกันไม่อยู่หรอกผมกับบัว อันนี้เราก็เดินอ้อมนะยายก็เห็นลายเดินเรานะเดินอ้อมเดินอ้อม ปึ๊บแล้วเราก็อ้อมมาข้างหลังลิกเตอร์แล้วจังหวะเนี้ยเรียบร้อยยังไงก็ชนะ fight อย่างเงี้ย หลังว่าง อะไรแก๊กไป นะครับผม อันนี้เขาแหลมนะเขาแหลมมาเองนะ พยายามเนี่ยพยายามเปิดพุ่มให้เพื่อนคีร่าอยู่นี่เพื่อนเห็นละ แล้วก็ดักไว้นะครับผม มาน่าจะโผล่โอเค
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวาย
รอครับรอเพื่อนเหมือนจะเล่นเราเปิดก่อนก็ได้ มันต้องเล่นที่กับเพื่อนนะผมเล่นพร้อมเพื่อนนะ ได้ป่ะเอ้ยโอ้โหโจ๊กกูจะเอาคืนให้โจ๊กเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยไหมเนี่ยเรียบร้อยไม่ได้ด้วย ไม่รู้อ่ะกดล้างไว้ก่อน นะครับผม เพื่อล่วง รอดปะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห หมดปะเนี่ยทีมกูเนี่ย หมดดง หมดดงถอยไม่ได้แล้วอ้อยมีสลิง แล้วก็เดินแหลมๆมาดู dark นะผมเผื่อเขาเอา dark เนาะ แหลมๆนะไม่ต้องเดินสูงนะเดี๋ยวเผื่อโดนดึงเราไม่มีล้างอ่ะแกกูนี่ เขาไม่น่าเปิดหรอก พยายามเดิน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 ขู่เฉยนะครับผมเขาไม่รู้หรอกว่าเรามี ulti หรือเปล่านะครับผม เฮ้ยโจ๊กกูโดนนะเนี่ยอย่างเงี้ยโจ๊กเพื่อน โดนเนี่ยเพื่อน เรียบร้อย เอ้ยโจ๊กมันไปเอามึงเพื่อน หิวหิวหิวเราไม่หนีเหรอ โอ้ยน้ำมูกก็ไหล กลางสามนะอย่างมากก็สี่ มีใครจะมาปิดโจ๊กหรือเปล่า โอเคอ้อยบอกเอาดัก
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้าน
บนสองล่างหนึ่งโอเค กลางก็น่าจะหนึ่งอะ <coughs> ช็อตไหนเข้าคนเดียวได้ก็เข้าเลยนะครับผมช็อตแบบ50-50อะเล่นได้ฟอร์เรนอะมันพลิกได้อยู่แล้วถ้าดอกไม่ว่าวจริงๆนะถ้าดอกเราไม่ว่าวอะ เล่นได้เว้ยยังไงก็ลำได้เว้ย ถ้าเกมมันรูปเกมมันออกมาอย่างเงี้ยยังไงก็ได้2-1อะได้เล่นอยู่แล้วนะครับผม แต่ถ้าเกมตามก็อีกเรื่องนึงนะครับผม ulti ไปแบบวิสองวิก็หายอย่างเงี้ย มันถึงเขาหยิบไม่ได้ครับผมมันหยิบมันไม่ได้หยิบได้ทุกเกมนะ หลังได้นะเว้ยเด็กพี่ว่า เดี๋ยวเราอ้อมมาหลังได้นะรอเขาเดินมากลางก่อนโอเคโจ๊กรอให้อยู่โจ๊กวับวับวับรออยู่โอเคสวย นี่ไมเกมนะครับผม ถ้าเห็นใน minimap จะรู้นะครับผมถ้าคนดูเมื่อกี้ถ้าดูอยู่ ฟิกสองนะฟิกคู่เลยลิก ชนะไฟแล้วตรงเนี้ย โอเค คิล่า มาหลังมาหลังมาหลังโจ๊กเกอร์เรียบร้อยโจ๊ก กูไปด้วยหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยกูน่าจะไปด้วย อ้อยเพื่อน อ้อยหมดแล้วอ้อย นี่สวยมาล่วงด้วย น่าจะจบนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมการเดินเกม roam นะรอเพื่อนนะผมเล่นพร้อมเพื่อนเนาะ มันไม่เหมือน offlane นะผมมันเดินต่างกันนะผมก็ประมาณนี้นะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ได้เจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye รักทุกคนนะครับผมแต่ไม่แนะนำให้เอาฟอร์เรนมา roam นะ มันต้องหน้ามึนแล้วมันพอตัวนะต้องเล่นเก่งพอตัวนะครับผมถึงจะ roam เนาะ ถึงจะ roam ได้นะผมไม่งั้นโดนเพื่อนด่านะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ